สวัสดีค่ะ ชื่อพี่หม่ำนะคะ ตัวดิฉันเอง อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ จากว่า เป็นตัวเองได้ป่วยนะคะ เป็นไทรอยด์เป็นพิษมาตั้งแต่อายุ10 ขวบ 10 ขวบก็รักษาอาการมาจนมาได้ผ่าตัดอายุ18พอผ่าตัดเสร็จแล้วก็นึกว่าไทรอยด์เป็นพิษนั้นได้หายไปแล้ว ก็เลย ไม่ได้สนใจอะไร แล้วอยู่มาวันหนึ่งพ.ศ. 67 เดือนกุมภาได้มาป่วยโควิด ซึ่งตอนที่เขาป่วยโควิดกันตัวเองไม่ได้ป่วยกับเขาเลย รอบๆบ้านเขาเป็นโควิดกันหมดบ้านเราไม่เป็น อยู่บ้านเดียว พอมาเป็นโควิด ก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นโควิดนะ ว่าแต่ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดา แต่มันอยู่หลายวัน ไม่ดีขึ้นเลยได้ไปหาหมอ ก็ได้รู้ว่าตัวเองนั้นน่ะป่วยเป็นโควิด แล้วนี้มาแนะนำ คือมาเล่าให้ฟังทุกวัน ว่าพี่หม่ำส่งไลน์มาพี่หม่ำคนที่อาหารเสริมวันเบอร์ดีนะ เนี่ยพี่ มีคนป่วยเป็นมะเร็ง เป็นโรคสะเก็ดเงิน เป็นโรคนั้นโรคนี้ต่างๆ ซึ่งว่าตัวเองก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แต่มานึกได้ว่าแม่เป็นเนื้องอกในสมอง ก็เลยอยากให้แม่กิน ก็ได้ตัดสินใจซื้อไป20 กระปุก แล้วมาสามีป่วย เป็น ต่อมลูกหมากโตที่ฉี่ไม่ออกก็ให้กินไปกระปุกหนึ่งก็อาการดีขึ้น ก็ ให้แม่กินเยอะมากกว่าตัวเองไม่ได้กิน แต่ว่าพอหายจากโควิดนั้นไปขายของ อาการก็ไม่ค่อยดีขึ้น 3 วันดี 4 วันไข้ เหมือนตัวเองจะตายให้ได้ คงจะไม่รอดแน่ๆปีนี้ แต่ นี่ก็ชวนอีกว่าพี่ไปไหมไปดูสักครั้งไหมไปให้ MD ตรวจดูซิว่าเป็นยังไง ตัวเองเจ็บป่วยอยู่แล้ว อาการไม่ค่อยดีก็อยากรู้ว่าเป็นอะไร มันเหมือน มีอะไรวิ่งอยู่ในลำคอ
เป็นก้อนเนื้อเหรอคะพี่หม่ำ
เป็น ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในลำคอ
อ
ก็เลืยได้ว่าจะชวนลูกชายไปโรงพยาบาล
ม
แต่ก็ว่า พอดีนี้ชวนอีกก็เลยตัดสินใจไปวันที่ 30 พฤศจิกา 67 ไปให้ MD ตรวจ ซึ่งพอ MD ได้สัมผัสปุ๊บ MD บอกเลยว่า เป็น เลือดเป็นพิษ จากไทรอยด์เป็นพิษนะ มันไม่ได้หายไป มันจะกลับมาอีก แต่มันมุดมุดอยู่
มันหลบอยู่
มันหลบอยู่ข้างใน เราก็เลย ตัดสินใจว่า ทำยังไงจะหาย ทำไงจะดีขึ้น ก็เลยได้ ซื้ออีก1ชุด 20 ขวด 20 ขวดมากิน นี่ก็บอกพี่หม่ำต้องดีท็อกนะดีท็อกวันละ15 เม็ด ก็เลยตัดสินใจดีท็อกวันละ15 เม็ดไปสองวัน ก็ไม่ได้ดีท็อกทุกวัน เนาะ15 เม็ดเพราะเราทำขนมขาย แต่ก็ไม่ได้ขาดตัวดีท็อก แล้วพอไปเจอ MD วันนั้น MD บอกว่าถ้าจะให้เห็นผลไวต้องกินเช้า5เย็น5กินกับละลายน้ำอุ่นกิน ก็เลย กินเช้า5เย็น5ได้1อาทิตย์ แล้วจะไปเจอ MD อีกวันหนึ่งก็คือวันที่15 ธันวาก็เลยตัดสินใจวันที่8กินเช้า5กลางวัน5เย็น 5 15 เม็ดเลยเพื่ออยากรู้ว่ามันจะได้ผลจริงไหมอาการมันจะดีจริงไหมแต่พอกินไป15
15 เม็ดเลย
เม็ดวันนั้น วันแรกเรารู้สึกเลยวันที่2ตื่นมาเรารู้สึกว่าเลือด มันวิ่งแขนน่ะตามเส้นเลือดอ่ะวิ่ง
อืม
มันเห็นเลือดวิ่งอ่ะเลือดไหลเวียนอ่ะ
ยิบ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 ไปเลย
ใช่ดีขึ้น
อืมแล้วก้อนเนื้อนี่หายไหมคะ
ก้อนเนื้อเวลานอนหรือว่าหันคออย่างข้างเนี้ยมันหันได้ไม่สุดมันเหมือนมีอะไรอยู่ในลำคอ ก็หายไป
อืมฝาก
ก็ดีขึ้นประมาณนึง
อยากให้พี่มามฝากถึงคนที่ไม่กล้ากิน
ใช่ตัดสินใจเลยค่ะวันนี้ถึงเรามีเงินทองมากมายแต่สุขภาพไม่ดีเราก็หาเงินต่อไม่ได้แต่วันนี้สุขภาพดีเราหาเงินได้อีกเยอะค่ะ
ขอบคุณพี่หม่ำมากๆเลยค่ะ
เชื่อมั่นว่าดิฉันหายทุกคนก็ต้องหายได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ